สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง เรามาตั้งหลักในสตูดิโอกันก่อนค่ะตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์นี้นะคะ เด็กๆมาเรียนผ่านคลิปสอนกันก่อนนะคะ เด็กๆคะไม่เป็นไรค่ะ หนังสืออยู่ที่โรงเรียนไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วมาชวนเด็กๆทบทวนตัวเลขกันค่ะ ทบทวนการนับจำนวนนะคะ แล้วก็ทบทวนตัวเลขกัน เพราะว่ามีในข้อสอบด้วยนะคะ และก็ลูกๆของครูอิ๋วเนี่ยบางคนยังอ่อนตัวเลขอยู่นะคะ ยังต้องฝึกฝนเรื่องการนับจำนวนนะคะ การรู้จักตัวเลขให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ เราเจอกันผ่านคลิปสอนก่อนนะคะ เด็กๆเรียนรู้กับครูอิ๋วผ่านคลิปสอนก่อน สถานการณ์ดีแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในห้องเรียนอีก เรามาเล่นกันในห้องเรียนอีกค่ะ เด็กๆคะมาดูค่ะวันนี้นะคะครูอิ๋วจะมาทบทวนใช้คำว่าทบทวนค่ะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วนะคะลูกนะ ทบทวนการนับจำนวนหนึ่งถึงสิบด้วยสิ่งของ วันนี้พี่ครูอิ๋วมีพี่สัตว์มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่สัตว์บอกว่าอยากมาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆคะไม่รอช้าเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จำนวนสิบใช่ไหมคะ จากพี่สัตว์เหล่านี้จากสิ่งของของครูอิ๋วนั่นเองนะคะ ภาระงานของเด็กๆนะคะ ร่วมกันนับสิ่งของในบ้านเลย อาจจะเอาช้อนเอาถ้วยเอาจานเอาของเล่นเด็กๆ หนังสือหรืออะไรก็ตามมานับจำนวนแค่หนึ่งถึงสิบก็พอ นับรวมกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายบุคคลในบ้านได้หมดเลยค่ะ อันนี้ครูอิ๋วขอเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูอิ๋วดูในไลน์ส่วนตัวนะคะเด็กๆคะ เราทบทวนกันนะ เดี๋ยวก็กลับมาสู่ห้องเรียนเหมือนเดิม เรามาเรียนกันในห้องเรียนเหมือนเดิมค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ